สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา จะ ดันขึ้น Master ในซีซั่นที่30กันนะครับ Free Fire นะครับ
ครับครับ
แล้วก็นี่จะมีพี่ผมด้วยนะครับ ทักทายหน่อยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค เราไป กดกันเลยนะครับ
แพ้บอกเลยแพ้
I've done this a thousand times.
โอ้ซื้อปืนก็ยากจริงๆนะครับ <laughs> อันนี้เราจะสุ่มเพื่อนร่วมทีมมานะครับ วันนี้
กรุณาชัดอัพ
ฮะ
แล้วด่าสามครั้งเลย
โอ้ย อันนี้ผมก็อ่านในโทรศัพท์นะครับ แป๊บนึง ปรับปุ่มแป๊บ ไอ้เหี้ยอุ้ย ขอโทษ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เกือบแตกอะแต่เพื่อนแตก เพื่อนแตกแล้วครับสองคน ไม่แตก เอื้อ พี่สามได้ปะ
First blood.
สวย
Double kill.
Double kill สวย สวย
Double kill. Triple kill.
ซีซั่นนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่1นะครับ ที่ดันถึง Master EP นี้ก็เป็น EP 1นะครับ ผมลืมบอก rank ผมว่า rank อยู่ rank อะไรเดี๋ยว ไปให้ดูในหน้าล็อบบี้นะ ตอนนี้เกมกำลังตึง นะครับ พี่ทำอะไรอ่ะพี่
กำลัง
<coughs> ฮะ
ก็จะผ่านมันด้วยความไว้ใจ
รอวงมาไม่ใช่เหรอ
ก็รอประตูไม่ทำไม
อ๋อ ได้ยินว่ารอประตู มา เฮ้ย โอ้เก็บสี่ครับ เก็บสี่ตบมือให้หน่อยครับ เกมตึงเครียดมากเลยนะครับ ซื้อปืนอะไรดี ซื้อปืนนี้ละกัน ซีรีส์นี้ก็จะมีอันใน iPad ด้วยนะ แท็บเล็ตด้วยนะครับ iPad อะไร ไม่มี มีแต่แท็บเล็ต <laughs> คนดูหน้างงแล้ว เดี๋ยว ผมอัดเดี๋ยว แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคนดู เดี๋ยวข้ามไปตอนตึงเครียดเลยนะ ถัดมานะครับอันนี้นะเป็นเกมที่2นะครับ เกมแรกเราก็ ชนะนะ แป๊บนึงนะครับผมแหลก เอ้ยแหลกจังเลย เน็ตตอนนี้เน็ต53นะครับแหลกมาก
มันดึงด้วยนะ
ครับ
First blood.
ทำไม่ทันละ ผมขึ้นเลยนะพี่ อันนี้ก็เป็น หน้ากาก เรียบร้อยแตกนะครับ
Double kill.
AK ไม่เท่าไหร่ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายหรือ
เรายังรักษาบูย่าสี่ตาเราได้ไหม
ใช่
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ถ้าเพื่อนร่วมทีมไม่ไปซ้ำศพก็คงรักษาไว้ได้แหละครับ
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
แต่ถ้าเมื่อไหร่ เพื่อนร่วมทีมไปซ้ำศพ
ของอยู่นี่
ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ
ไม่รู้ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้ถามคนนี้นะครับ พี่เล็งสไนอยู่เหรอ
ไม่ทราบว่า น้องจะมาบังหาบิดาคุณเหรอครับ
ฮะ <laughs> เรามาเกรียนพี่เต้กันนะครับ
ขอบคุณนะ
สรุปพี่หายเลย เงียบกิ๊บ ไม่มีเสียงกระซิบ หาย
First blood.
สวย เตรียมตัวลงไปเรียนมาไหมน้องๆ
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
ไปเลย ไปเลย
เพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลมนะครับเพื่อนโดนลมพี่เต้บอก เหลือตัวเดียวแล้วพี่
ระวังระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
เฮ้ย
ตายเถอะว่ะตายเถอะว่ะ มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
อ้อมได้ยัง
หน้าอย่างหน้าเลย
Double kill.
โอ้บรรยากาศการตึงเครียดจบลงแล้วครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเกมที่สอง
อัดไว้อีกรอบนึง
โอเค เกมที่สองจบแล้วนะ
ผมบอกเลยต่อด้วย
แล้วก็ TikTok นะครับชื่อว่า ปฏิพลชนะหานะคะแล้วพี่ชื่อ
จบ
คินิโตะนะคะไปดูกันด้วยนะครับ